สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้อยู่กับทีมงานสายจกครับ ทีมงานสายจกเรากำลัง เก็บก้นบ่อนะครับวันนี้ ส่วนอีกคันหนึ่งบ่ได้ลงมาครับวันนี้ ลงคันเดียว อีกคันหนึ่ง บ่ได้ลงมาครับบ่มีเชื้อเพลิง พอดีเมื่อคืนฝนตกครับ เชื้อเพลิงบ่มีมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ลง นี่ครับให้เบิ่งหน้าเบิ่งตา หัวหน้าสายโจกครับ หัวหน้า หันหน้ามาหน่อยครับหันหน้า นี่ครับหัวหน้าสายโจกครับ หัวหน้าสายโจกเราครับมือมาร์คเทนครับมือมาร์คเทน มื้อนี้ได้นั่งเบิ่งครับเป็นผู้คุมงานว่าซั่นเพิ่นสิมาเป็นผู้คุมงาน รถคันของเจ้าของบ่มีเชื้อเพลิงเพิ่นว่า มานั่งคุมงานเด้อครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งท่านั่งเพิ่นครับพูนพูนครับท่านั่งเพิ่น นั่งเป็นตาตกฟุตบาทได้ ฮะ มันนั่งเป็นตาตกฟุตบาทแท้ เออนี่นะครับหน้าตาคนขับมาร์คเทนเฮาได้ครับนี่ มื้อนี้เป็นผู้คุมงานโดยปริยายครับ มาคุมหยังก่อนนี่ ฮะ มาคุมจังได
ผมน้องใหม่น้องใหม่
คุมน้องใหม่
โชเฟอร์ใหม่
โซเฟอร์ใหม่มาคุมจังได๋คือนั่งอยู่สูงแต่รถเขาอยู่ข้างล่างพุ่น
อ๋อ มันได้เห็นชัด
โอ้ นางซี่เอาอยู่เทิงนี่บ่อย่าง เขาสิเห็นนำอยู่บ่นางซี่เอาอยู่ น้ำเริ่มมีแล้วครับในบ่อ เริ่มมีฝนตกเมื่อคืนอีก เป็นหลุมคือขุดเลิกเถอะอยู่ อะ
ไป
มองนั่นล่ะ
พ่อใหญ่ทองเจ้าขุดหยัง ให้ขุดไล่ระดับเครื่องค่อยขุดไว้มันก็ถม
กับพอดีละไล่ตัวนั้นลงไปถมเราเลย เก็บให้มันดูดี มันสิอยู่ระดับนี้มันสิพอดีงามแล้วอยู่ตรงหม้อง ปล่อยน้ำออกนี่เนาะ ตัวนั้นถ้าไล่ตัวนี้ลงไปมันก็พอดีกันนะฮะ เสมอได้ ตกไปอีกได้แม่ฝนมื้อนี้
เอ๊ะตกมาอีกมันก็สิพอดี
ให้มันท่วมหมดเลยเนาะ ฝนตกมาให้มันท่วมหมดเลย
มันแนมง่าย
มันจะสิแนมง่ายแต่สิเป็นตาเบิ่ง ตอนนี้ก้นบ่อมันบ่ดีเว้ย ขุดบ่เสมอ เก็บระดับบ่ได้ ให้ฝนตกมากบ ไอ้ อันนี้ไว้บ่ โขดหินไว้ บ่เฮ็ดติงานมื้อนี้
บ่บ่นอนเว้นครับ
นอนวัน ถ้าเป็นหัวหน้าก็เป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง อยากนอนวันก็นอนว่าซั้น หัวหน้าใหญ่เพิ่น อยากคุมงานมื้อนี้ จักคุมแนวใดนั่งเฝ้าอยู่เทิงนี่
ก็ต้องขับให้ผู้อื่นเบิ่งอะมันนั่งเบิ่งผู้อื่นขับน่ะติ
โอ้ เอาจั่งซั้น โอ้ อยากเบิ่งคน คนอื่นขับ อืม อืม ถ้าเก็บช่วยกันมันจบเร็วอยู่ดอก เก็บคันเดียวบ่เฮิงดี น้ำมันมันหลายบ่ล่ะ
เออเออ
มันมีครึ่งถัง
เออ ก็จังว่ามันคือหลายกว่าข้อย
อืม บ่เจ้าแล้ว
โอ้เติมให้ข้อยพอแต่แตกแหน่เว้ย
เติมจั่งใดซั้น
มื้อละร้อยสิบร้อยซาว
มันคือ มันคือได้หลายกว่าเจ้าซั้น
พวกเขาสองคันก็เติมร้อยละห้าสิบร้อยห้าสิบของมันเด้
อือ รถประหยัดเป็นแนวนั้นล่ะ รถประหยัดเติมน้อยแหล้วเนาะ ถ้าฝนตกมาหนักหนักนี่ตายห่าเดะนี่ เก็บงานบ่แล้วนี่ ถิ้มไปซื่อซื่อ มันก็บ่แข็งเลยล่ะอยู่หั้นเนาะ จ้วงลงจ้วงลงอยู่
แข็ง
บัดตอนขุดทีแรกคือบ่เอาลงซั้น
ไผขุด
หั้นล่ะหม้องขุดอะ
ไผขุด
ไผซั้นขุด
ก็ยังว่าลูกน้องเขาขุด
เอ้า เจ้าบ่ได้ขุดซั้นบ่อยู่นี่
บ่
มันบ่ได้แข็งพอดีเลยนะ โอ้ น่าสิขุดให้
เออแข็งมันมาแข็งอยู่จั่ง
น่าสิให้มันจบตั้งแต่ทีแรกเลย บ่ต้องมาเก็บทีหลังเลย
แล้วเขาบ่ไล่มาตามลายน่ะเนาะตามบ่อน่ะ
เออ บ่อแรกน่ะมัน
มันไล่มาตามบ่อน่ะ
บ่อแรกน่ะมันพอดีอะ น่ะ
แต่ที่แนมเห็นน่ะมันเป็นขี้ตมซื่อๆ
ก็จั่งว่านั่นล่ะ บ่อนั้นมันพอดีเลย นี่มันอยากสูง ดินมันก็อ่อนอ่อนหนึ่ง บ่มีหม้องแข็งเลย มีแต่ มาเจาะทีหลังได้เก็บใหม่ ดีแล้วได้โอกาสมัน แต่ข้างหลังพอดีเนาะ น้ำ น้ำขึ้นเต็มแล้ว พอเบิ่งเลย สิบเมตรแม่นบ่นี่ลึก ฮะ
จักแหล้ว
แน่ นี่คือว่าจักแหล้ว
วิศวกะ
สองชั้น
เขาไว้เอาสิบเมตรนะสิบเมตร
นี่เลย
แต่มันไกลอยู่
กลายสิบอีกเว้ย
จักแหล้ว
กลายกลายสิบเลย กลายสิบก็ต้องแล่นดินมาถมแล้วเนาะ
มันลึกเกิน
ลึกเกิน แต่แถวเดียวนี่พอดีเนี่ยระดับ ผมลงไปนะโอ้ แต่หม้องนี้ที่เฮ็ดสูงไว้เนาะ นี่เลยตรงริมมันนี่พอดี มันเป็นขี้ตมซื่อๆบ่นี่ ขุดลงไปบ่ได้ย้านล่มเลยแบบ รถเขากับรถเจ้าตัวใดเร็วอะ ฮะ
ฮะ
รถของเจ้ากับคันนี้คันไหนเร็ว
จักเด้
ว้าย
เพราะมันเร็วทั้งสองอะนะ
โอ้ก็ความมันเร็วอยู่ความเร็วมัน
ไผสิไปรู้ เออเคยขับ
ตักใส่กันอยู่ตั่ว บ่เคยขับจั่งใดเจ้าของก็
ว่าตักใส่กันถึงเขาถึงหม้องแข็งข้อยก็เร็วกว่าคือกันนั่นแหล้ว
โอ้
<laughs>
อาจเป็นจั่งซั้นบ่เดี๋ยวนี้
จะลองเขาตักหม้องหินข้อยก็สิเร็วคือกันตั่ว
เออ บ่ในความรู้สึกเจ้าแต่ว่าของเจ้าเร็วกว่าบ่
โอ้ย
ข้อยว่าของเจ้าเร็วกว่าเดะ
จักแหล้ว
บ่จักแล้วซาข้อยเบิ่งข้อยว่าคันนั้นเร็วกว่าคันนี้ แต่ว่าถ้ายามเจอดินแข็งเจ้าจะอืดกว่าเขาบัดนี้
อุ้ย มันคือลึกจังเลย
บ่ลึกจั่งใดบ่ให้มันท่วมหัวบ่น้ำน่ะ
ทิ่มดินไปกูทีนึงมิดอีหลี
โอ้
สองยังหลายอยู่
เออ เจาะลงคักลงแน่เนาะว่า สำหรับเก็บงานใหม่เด้อแบบ โอ้ สาบุกี้ยังบ่ทันโผล่อยู่เลย
ใครเอาละ ไปจอมันก็มีหม้องอันนี้ แต่คันเอาเสมอกันมันก็บ่ได้เก็บหลายแค่ละลายแต่กันแท้มันก็พอ
เออก็ธรรมดานี่มัน
นะคันระดับตัวนั้นมันก็สิแนมงามเนาะ
อืม มันโพดไปเนาะตัวนี้ไผล่ะขุดว่างน่ะ
ข้อยนี่ล่ะ
หม้องว่าบ่ดีแหม
ข้อยนี่ล่ะ
โอ้ ขับเองติซั้นหม้องนั้น
ว่า
โอ้ยแสดงว่าเจ้าของฝีมือกว่าเขา
โคนหินกับเจ้าของไอ้
หม้องโขดหินก็ของเจ้าของอีก
คนบ่เข้า
<laughs> ขุดบ่ได้ เออ ถ้าหม้องใดดีแล้วว่าแต่ของเจ้าของ หม้องใดขี้ร้ายแล้วว่าของคนอื่น นี่นะทำริมทางฝั่งนี่มันก็โอเคแล้วนี่ มันไปสูงอยู่หั้น หม้องที่ยืนโกยนี่ฝั่งฝั่งนี้มันก็ยังได้อยู่นี่ ดินนี่นะดินขุดง่ายง่ายเนาะ บ่น่าได้แต่งนำก้นเลย ปานนั้นเป็นหัวหน้าเขาบ่จักบอกจักกล่าว ความผิดก็อยู่นำหัวหน้าคือเก่าเดะ
ซอยบ่ได้แล้วเนี่ยอยู่คนละคนละโซนตอนนั้น
บ่แม่นดอก
ผู้หนึ่งอยู่โซนพู้น
อยู่โซนใดก็สิบอกเขาได้คือเก่าหั้นตั่ว
ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งธนผู้หนึ่งอยู่อันนี้โอ้โหยังเว้ากันได้
หือ ผู้เป็นหัวหน้าก็ต้องคุมได้ต้องบอกได้แหล้วเนาะ ผู้ปล่อยเขาขุดไปทั่วทีปเจ้าของก็ต้องมานั่งเก็บแม่นบ่ล่ะนี่
เออจับระดับ
ไส
ฮะ
จับระดับใด
นี่แหละ
ระดับพื้นน่ะบ่
ระดับก้นบ่อน่ะ
จับคือกัน
น้ำมันไหลไปทางหลังบ่
เออ สายยางมันสั้น
บ่ใส่ให้น้ำไหลมาทางหน้ามีแต่น้ำไหลไปทางหลัง
เออ มันเต็มทางหลังมันก็สิไหลมาทางหน้าบัดนี้ <chuckles> ก็ยังว่าระดับน้ำยังว่า
เอาอีกแล้ว ปู่ตาเพิ่นว่าสิยกก็เลยบ่ได้ยกกันนะ
อือ บ่นะเพิ่นบ่ได้เอาออกเดะ
บ่เราสิยกขึ้นเอาดินถมให้เราคือๆมันเหมือนมันอยู่ในหลุมเลยนะ
ยกบ่ได้ดอก ยกบ่ได้ดอก ยกก็ต้องเฮ็ดหลังใหม่ให้เพิ่นล่ะเนาะ
หลังใหม่เราก็บ่เอาเพิ่นก็
หลังเก่าเฮ็ดจั่งใดมันยกบ่ได้
ขุดออกมาแล้ว
ไผล่ะสิไปยกเจ้าบ่สิไปยกของเพิ่น
ผู้จัดการ ในครัวแล้ว
ตกลงนี่เมือมื้อใดนี่ มื้อวันที่สิบสี่ยามแลงหรือสี่
สิบห้า
เมือสิบห้ายามแลง
ยามเช้า
เอ้า คือบ่เมือสิบสี่ยามเช้า อั่น ยามแลงโลด
โอ้ยขับรถกลางคืนบ่ได้ครับ
โอ้ เมือสิบห้ายามเช้า
เดี๋ยว เออเดี๋ยวไฟเป็นนั่นเป็นนี่มาก็ยาก
อยู่แต่มื้ออื่นนี่ติซั้น
อ๋ออยู่แต่มื้ออื่นนี่แหละ
โอ้ย เนาะ
มีน้ำมันอีกก็เดินทางเลยนะ
<laughs> โอ้ย บ่มีน้ำมันหยัง บ่มีน้ำมันรถเดินทางอะ
เออบ่น้ำมันรถในงานนี่แหละ
บ่ อื้อ ข้อยว่าเจ้าสิเมือยามแลงสิบห้าเดะ เดี๋ยวสิเมือยามเช้า
ยามเช้าไปฮอดสายๆพอดีไปฮอดก็ได้ มีเวียกก็ สิได้เอารถไปต่อทะเบียนไว้นะ
อย่าลืมเอาขนมมาฝากเด้อ
ฮ้วยคันยังอยู่ก็สิเอามาฝากตั่วเนาะขนมข้าวต้ม
บ่อยู่สิไปไส
อ้าวจั่งใด๋ค่อยแล้วก่อน
เอ้า แล้วกันก็สิพ้อกันคือเก่าตั่ว ก็สิเอามาฝากกันตั่วเนาะ
พ้อพ้ออยู่ไส
โอ้ย พ้อหน้างานนี่ล่ะ
บ่
เว้าปานว่าสิบ่ไปเฮ็ดงานอีกเว้ย สิพ้ออยู่หน้างานคือเก่าตั่ว
บ่แม่นว่าไปเฮ็ดงานเออ
พ้ออยู่ไสก็เอามาหั้นก็ได้ตั่ว
ไปพ้ออยู่วารินก็จัง
เข้าวารินก็ไปกินวารินล่ะเนาะ
ก็จัง ส่ำพ่อใหญ่ทองพ่อใหญ่ทองก็จังว่าเลาสิบ่มา
เลาบ่ขึ้นมาพี้เนาะ
แม่นนั่นล่ะเลาบ่ขึ้นมา
เลาสิท่าไป ไอ้สังขะบ่
จักแล้วแหละ เอาไปเฮ็ดหลังบุกี้ให้ใหม่เด้อบัดนี้ใส่แม่งหนาๆโลด
อืม หลังบุกี้ก็เอาไปเข้าวารินแหล้วเนาะ จั่งสิเฮ็ดได้
ก็นั่นล่ะเอาเมือแล้วเนาะ
ถอดบุกี้ไปติล่ะ เอาไปเฮ็ดอยู่บริษัทนั่น
เอาไปเฮ็ดอริยะเลยแหล้วเนาะ
อริยะเขาบ่เฮ็ดให้เดะ
โอ้แต่แขนก็ยังเอามาแก้มาเฮ็ด
เฮ็ดเขาก็แก่มาพี้เดะ
อันนี้ก็แก้ไปตั่ว
เอาไปโคราชนี่บ่
เออโคราช
ไปติล่ะ
แก้ไปสู่โคราช
อืม
ถอดไปเลย รถขาวก็อยู่อยู่ ยกไปเลย
โอ้ย ใช้แต่ของหนักหนักเลยถอนรถขาวก็ดาย มันสิตายถิ้มเดะอีขาว รถเขาคือดังม่วนแท้ คืออื้อฮืออื้อฮือแท้ เออ
ทั้งมวลเบิดนั่นล่ะเสียอย่างเดียวเลยตอนติดเครื่อง
<coughs> แฮ่งแล้วบ่
ดังคือจั่งสิตายนี่
<laughs> ดังคือจั่งกับไอ้รถไอ้ใช้เบนซินล้อนี่
เออ
แฮ่งเลย อืม
สตาร์ต
จักมันเป็นจั่งใดวะ ตั้งแต่มื้อเกิดอะรถคันนี้น่ะ มันดังแนวนั้นน่ะ แต่เอามามื้อแรกเลย ข้อยสตาร์ตทีแรกข้อยจนตื่น เสียงคือดังแนวนี้วะ
โอ้ยเหยียบมือท่านผู้ชม
โอ๊ย เนาะ
โพดหลาย
โอเคแล้วครับพี่น้อง แล้วจะพ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ